Oh, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บตอนนี้พวกเราอยู่ที่ร้านเฉาก๊วยนมสด
เฉาก๊วยนมสดเดลิเฟส
เดลี่เฟสที่ไหนครับคุณเปิ้ล
ค่ะตอนนี้เราที่อยู่ที่นะคะศูนย์บริการ ศูนย์อาหารและบริการ2นะคะหรือว่าโรงชายนั่นเอง
ครับผมที่โรงชายนะครับก็จะมีอาหารที่หลากหลายมีลูกชิ้นมีน้ำแล้วก็มีขนมมากมายครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
และวันนี้เราจะมาสืบทุกซอกทุกหลืบของร้านเฉาก๊วยนมสดเดลี่เฟสกันครับผม
เดลิเฟสค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเฉาก๊วยนมสดเดลิเฟสแล้วนะคะเราไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับพี่นิน
สวัสดีค่ะ และพี่ติ๋วค่ะ
ครับผมเจ้าของร้านเฉาก๊วยนมสดเดลี่เฟสครับผมโอเคครับวันนี้เราจะมารู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา
เฉาก๊วยนมสดเดลิเฟส
และความเป็นมาใช่
ของร้านนี้นะครับพี่ติ๋วครับ ประวัติความเป็นมาของร้านเดลี่เฟสนี่เป็นยังไงครับ
ค่ะนะคะเดิมทีเนี่ยก็เราไป รู้จักร้านเฉาก๊วยนมสดเดลี่เฟสผ่านน้องชายที่กรุงเทพนะคะพอดีเขาเป็นเพื่อนกันแล้วเขาทำธุรกิจแฟรนไชส์นี้อยู่นะคะแล้วก็ได้ผลดีทำธุรกิจมาประมาณ1 ปีเขาสามารถที่จะ มีรายได้เพิ่มจากงานประจำแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของ คนชอบทานสุขภาพนะคะทุกวันนี้เด็กๆก็ทานนมกันอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรารู้จักเฉาก๊วยกับน้ำเชื่อมใช่ไหมคะก็ทานแล้วสดชื่นดีนะคะแต่ว่าพี่ก็มานั่งนึกว่า เราน่าจะเพิ่มในเรื่องของเครื่องทานที่ดูน่ารักและน่าทานมากขึ้น แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยได้สุขภาพกับน้องๆนะคะอย่างวัยใสๆอย่างนี้นะคะทานนมสดไปด้วยพร้อมทั้งมีอะไรสนุกๆให้เลือกใส่นะคะก็เลยเป็นที่มาของเฉาก๊วยนมสดเดลี่เฟส
ครับผม
ค่ะแล้วแนวการประกอบธุรกิจของร้านนะคะเป็นประเภทไหนคะเป็นประกอบกิจกรรมคนเดียวหรือว่าเป็นแฟรนไชส์หรือว่าเป็นอะไรยังไง
เป็นแฟรนไชส์ค่ะ นะคะเป็นแฟรนไชส์ซึ่งตอนนี้ก็เราก็เป็นสาขาที่6ของประเทศไทยนะคะแต่ว่าเป็นสาขาแรกของจังหวัดขอนแก่น
แต่ก็มีสาขาเดียวเท่านั้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเป็นไชส์นะคะ
พี่ติ๋วครับ ธุรกิจของเราเนี่ยมีความแตกต่างจากเจ้าของธุรกิจอื่นยังไงครับผมที่ว่าเป็นจุดเด่นของเราแล้วเรา มีจุดสนใจมากกว่าคนอื่น
หมายถึงในสายผลิตภัณฑ์ของเครื่องดื่มเฉาก๊วยนมสดนะคะ
ใช่ครับผมใช่ก็อาจจะมี
นะฮะ
มีชาไข่มุกมีนมสดมีไมโลดิบอะไรครับของเราแตกต่าง
ค่ะ ค่ะคือเราอย่างที่กล่าวนำแล้วว่าเราเน้นสุขภาพนะคะเราก็จะมีการ หนึ่งในเรื่องของเน้นเรื่องคุณภาพมากกว่าราคานะคะเรามีการคัดเลือกวัตถุดิบเองแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์เราก็จัดแต่งจัดการเองนะคะเรื่องของการปรุง รวมทั้งการควบคุมการผลิตทุกขั้นตอนก็คือเรายังเป็นเจ้าของคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถควบคุมการผลิตได้ทุกขั้นตอนนั้นในเรื่องของสินค้าคุณภาพไม่ว่าจะเป็นเฉาก๊วยที่เป็นตัวชูโรงแล้วก็พุทราจีนนะคะเราก็ให้วิตามิน A วิตามิน C ใช่ไหมคะบำรุงสายตาแล้วก็ในเรื่องของไข่มุกเราก็นำไข่มุกที่ดีที่สุดที่เราไปทานหลายที่แล้วเราก็มาปรับเลือกยี่ห้อที่ดีที่สุดแล้วก็ ทำการต้มในอุณหภูมิในเวลาที่จำกัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถือว่าสิ่งที่เราคัดเลือกอาจจะดูไม่แตกต่างในเรื่องของ อย่างไข่มุกใช่ไหมคะมันก็มีไข่มุกหลายๆหลายๆคนก็นำมาทำชานมแต่ว่าพอเราไปทานแล้วเราจะรู้สึกแตกต่างนะคะต้องเชิญชวนมาทานดูนะคะ โดยเฉพาะขอเสริมโดยเฉพาะนมสดนะคะเราเน้นก็คือ Daily Best ก็คือใหม่สดทุกวันนะคะมีความหอมมีความมันไม่เลี่ยนทานแล้ว สดใหม่ทุกวันเพราะนั้นเนี่ยเรามั่นใจในคุณภาพ
โอเคครับ ถ้าบุคลากรคือพี่ติ๋วนอกจากพี่ติ๋วแล้วก็พี่เนี่ยมีคนอื่นไหมครับที่เกี่ยวกับการบริหารงานนี้ครับ
ค่ะเนื่องจากว่าเรายังเป็นเจ้าของคนเดียวนะคะเราก็มีบุคลากรแค่2คนแต่ว่าแนวโน้มอนาคตก็คือเรา มีความต้องการในการขยาย ตลาดอยู่แล้วก็คือทุกวันนี้เนี่ยเรานำไปให้คนรู้จักโดยผ่านการจัดแสดงสินค้าต่างๆหรืองานถนนคนเดินอย่างที่น้องๆเข้าใจว่าจังหวัดขอนแก่นนะคะแล้วก็เร็วๆนี้จะมีการจัดแสดงสินค้าโดยเน้นที่งานใหญ่ๆอย่างเช่น ที่กำลังจะมาถึงในเดือน 1-7 กันยายนนี้อยู่ที่หอประชุมกาญจนาภิเษกเป็นงาน เอ็กซ์โปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของแบรนด์ของร้านโดยการผ่านจัดแสดง สินค้านะคะเพื่อให้เป็นที่รู้จักก็อนาคตแนวโน้มก็คือเราจะมีการขยายแฟรนไชส์โดย จำหน่ายให้กับคนที่ต้องการแฟรนไชส์จังหวัดละหนึ่งสาขาเท่านั้นเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ แฟรนไชส์ซึ่งถ้าเกิดมีมากกว่าหนึ่งเนี่ยเขาจะแย่งตลาดกันเองภายใต้แบรนด์เดียวกันเพราะนั้นก็เลยจำกัดไว้จังหวัดละหนึ่ง
ครับผม
แล้วในส่วนของการช่วยเหลือของรัฐล่ะคะนโยบายของรัฐเข้ามาช่วยอะไรบ้างเกี่ยวกับร้านเนี้ยค่ะ
โอ้ นั่นนโยบายของรัฐไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรเรานะคะเนื่องจากว่าเราทำธุรกิจขนาดย่อม เรามีการลงทุนด้วยคือง่ายๆคือเราไม่ได้ไป กู้แบงก์เราใช้ทุนที่เรามีอยู่เพราะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นทางเลือกหนึ่งของคนที่ต้องการรายได้เพิ่มโดยที่ลงทุนเพียงแค่35,000 บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะคะโดยไม่จำเป็นต้องไปกู้แต่ว่านโยบายของรัฐในภาวะที่ การเมืองอ่อนแออยู่นะคะก็มีผลกระทบกับเรื่องของ การควบคุมไม่ได้ก็คือเรื่องของราคาสินค้าซึ่งมีการ ขยับขึ้นตามนโยบายของรัฐนะคะทำให้ราคาสินค้าและอุปกรณ์ต่างๆที่เราเคยซื้อมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้แต่ทางร้านก็ยังตรึงราคาไว้ที่20 บาทนะคะ
คราวนี้ราคาหรืออย่างเงี้ยเราคือกำหนดไว้เลยว่าเราจะต้องขายแก้วละ20 บาท เรานอกจากว่าถึงแม้นโยบายของรัฐจะราคาขึ้นไงแต่เราก็จะคงตรึงราคาไว้เพื่อรักษากลุ่มลูกค้าตรงนี้ต่อไป
ค่ะ ค่ะคือยอมรับว่าเราพยายามที่จะตรึงราคาเพราะด้วยเหตุที่ว่าเราก็ยัง เพิ่งเริ่มเปิดกิจการนะคะได้4 เดือนแค่นี้คือเดือนที่5แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าภาวะเศรษฐกิจถ้ามัน ขึ้นราคาจนเราไม่สามารถที่จะประกอบการในราคาเดิมได้แล้วก็คงต้องเรียนให้ลูกค้าทราบว่าเราขออนุญาตปรับราคาอาจจะเป็น 25 30ใช่ไหมคะแต่ยังคง20 บาทเป็นทางเลือกนะคะค่ะ
ยังคงเหลือ20 บาทให้ลูกค้าอยู่
โอเคครับผมคราวนี้การส่งเสริมการตลาด
ค่ะ
Daily Fresh หรือเฉาก๊วยนมสดของเราเนี่ยมีการส่งเสริมการตลาดอะไรบ้างที่ เป็นกลยุทธ์ที่เราจะสู้กับเจ้าของคนอื่นได้ครับผม
ค่ะ
เรามีอะไรบ้างครับผม
เดี๋ยวพี่นิวลอง
ดูเลย
ค่ะก็คือเรื่องของการตลาดนะคะก็อย่างที่บอกว่าที่มีโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นนี้ก็คือสะสมแต้มนะคะโดยที่เรา ทุกวันนี้ใครๆก็รู้จัก Facebook ใช่ไหมคะ
ครับ
นะคะก็การสื่อสาร ที่ทันสมัยแล้วก็เข้าถึง
โซเชียลเน็ตเวิร์ก
ใช่ค่ะเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมายไม่ว่าจะทุกวัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยผ่านสื่อนั้นนะคะโดยที่ท่านสามารถที่จะได้รับ3โปรโมชั่นนะคะ1ก็คือโชค3ชั้นนะคะชั้นที่1ก็คือซื้อครบ15แก้วฟรี1แก้วนะคะโชคชั้นที่2ก็คือ ทุกวันที่1กับวันที่16นะคะทานฟรี5ท่านเมื่อท่านเข้าไปกดไลค์ใน Facebook นะคะโดยที่ เราใช้คำว่านมร้านเฉาก๊วยนมสด Daily Fresh กดไลค์นะคะก็จะเข้าไปเป็นสมาชิกแล้วเราก็จะทำการ random นะคะแล้วก็ท่านก็มาทานฟรีที่สาขาใกล้บ้านอย่างเช่นถ้าเกิดว่าอยู่ขอนแก่นก็มาทานฟรีกับพี่ติ๋มได้เลยแล้วก็โปรโมชั่น โชคชั้นที่3ก็คือฟรีรับ1แก้วฟรีในวันเกิดเพียงท่านแสดงบัตรประชาชนแล้วก็บัตรสมาชิกเฉาก๊วยนมสดนะคะ
โอ้เป็น
เป็นโปรโมชั่นที่
ที่น่าสนใจมากนะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะเยี่ยมมากเลยนะคะ
ครับแล้วต่อมาเนี่ยเราอยากให้ พี่ติ๋วลองแนะนำเกี่ยวกับรสชาติครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าชอบทานรสชาติแบบไหนกันแล้วก็อันไหนที่เป็นจุดเด่นของร้านที่แบบ เราชนะคนอื่นเราเป็นตัวชูโรงเลย
อ๋อค่ะจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากจะบอกว่าเราชนะคนอื่นนะคะเป็นอะไรที่เราเข้ามาแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราชอบทานแล้วเราก็เริ่มต้นจากเรามีแนวคิดว่าทุกอย่างเราทำ ก็คือเราทานเองครอบครัวเราทานเองเพื่อนๆเราทานเองทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องการให้ลูกค้าที่ทานแล้วกลับมาซื้อซ้ำเป็นลูกค้าที่แบบประทับใจซื้อซ้ำแล้วเป็นลูกค้าประจำของร้านแล้วก็มีการบอกต่อปากต่อปากใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นนมสดนะคะนมสดอย่างที่บอกว่าเราปรุงใหม่สดทุกวันนะคะนมสดซึ่งเราส่วนผสมของเราก็ต้องแบบจำกัดในเรื่องของปริมาณแล้วก็คุณภาพนะคะเราจะไม่ทำไว้จนกระทั่งเหลือคือถ้าหมดแล้วเราก็ทำใหม่หมดแล้วก็ทำใหม่ทุกๆครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของนมสดและส่วน ใน เด็กๆอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเคยมีชานมไข่มุก
ใช่ครับ
ก็เป็นที่นิยมในเรื่องของไข่มุกนะคะไข่มุกแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยทานเราก็ขอแนะนำก็คือ
นิยมในช่วง
อันที่เข้ากันได้ดีนะคะอาจจะเป็นเฉาก๊วยลูกชิดพุทราจีนนะคะหรือใครชอบวุ้นมะพร้าวก็จะเป็นเฉาก๊วยวุ้นมะพร้าวแล้วก็ ไข่มุกนะคะก็จะเข้ากันได้ดีนะคะรวมทั้ง เมนูใหม่ที่เรากำลังทำแล้วก็เป็นที่ต้องการของลูกค้าเพิ่มขึ้นก็คือ ตัวพุดดิ้งนมสดนะคะค่ะแล้วก็เชื่อมั่นว่าทางร้านก็จะ พัฒนาสินค้าขึ้นไปเรื่อยๆหมายถึงว่ามีเมนูใหม่ๆหลากหลายนะคะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยน้องๆว่าต้องการให้พี่เพิ่มเติมอะไรสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้เรารับฟังค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่นินและพี่ติ๋วมากนะครับ
ขอขอบคุณพี่นินและก็พี่ติ๋วมากเลยนะคะที่
ค่ะนะคะก็ขอบคุณมากก็ขอบคุณที่ประชาสัมพันธ์ทางร้านให้แล้วก็หวังว่าทางร้านคงได้รับใช้ทุกท่านนะคะในส่วนของทางร้านขอประชาสัมพันธ์ว่ามีเปิดบริการอยู่2จุดนะคะก็คือที่ โรงชายใช่ไหมคะเขาเรียกว่าโรงชายเก่านะคะแล้วก็บริเวณที่
ครับ
ในจุด โซนลูกชิ้นว่าอย่างนี้นะคะก็เวลาจำหน่ายก็คือ 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะแล้วก็จุดจำหน่ายที่2ของทุกวันก็คือที่ริมบึง หนองแวงปลาชูนะคะหน้าร้านเฉยๆนะคะ กังสดานฝั่งกังสดานนะคะช่วงเวลาก็คือ 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะคะแล้วก็วันเสาร์อยู่ที่ถนนคนเดินที่ขอนแก่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มั่นใจว่าถ้าเกิดน้องๆสะดวกที่ไหนก็สามารถไปทานได้เลยนะคะในวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่มาทำให้ร้านที่เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะก็ ให้ชิมหน่อยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
มากครับผม
ค่ะ
ครับผมนี่เรามาลองชิมนะครับผม อืม อร่อยมากครับผม
อร่อยมากเลยค่ะ
แบบหลายวะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่นินและพี่ติ๋มอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะ
มากครับผม
สวัสดีค่ะ
นี้ เราจะมาพูดถึงสโลแกนของร้านนี้เรา เฉาก๊วยนมสดเดลี่เฟ
เดลิเฟส
ส
ไปแล้วค่ะ
No, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks.
โอเคครับหลังจากที่เราสัมภาษณ์เกี่ยวกับร้านพี่ติ๋วกันแล้วเนี่ยเราจะมาดูว่าลูกค้าเนี่ยติดใจรสชาติกับเราหรือเปล่า
ใช่
ไปดูกันเลยครับผม
ไปดูกันเลยค่ะ
โปรโมชั่นของทางร้านนะคะโปรโมชั่นของทางร้านก็คือ3โปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นที่1คือกดไลค์ในเฟซบุ๊ก
กดไลค์ใน Facebook เหรอครับ
กดไลค์ในเฟซบุ๊กของปลาชูแล้วก็จะได้ นะคะวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 5 รางวัลและเป็นแสดงบัตรแนะนำฟรีแล้วที่สำคัญสะสม15 แก้วฟรีแก้วนะคะ
15แก้วฟรีหนึ่งแก้ว
ใช่ค่ะมอบโปรโมชั่นนี้แล้ว
อ๋อขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเรา
อย่าเพิ่งไปไหนครับผมวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กับ ความคิดเห็นกับลูกค้านะครับที่ได้ทานเฉาก๊วยนมสดเป็นยังไงครับ
อ๋อ
รสชาติเป็นยังไงครับผม
ก็ มันละมุนมัน ไม่เหมือนที่อื่นนะครับรู้สึกว่า
อืม
เราเคยกินที่อื่นมาแล้วมากินที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นก็จะเป็นแค่เฉาก๊วยธรรมดาแต่ว่า
อืม
อันนี้มันมีนมใส่มาด้วยมันแปลกดีก็เลยแบบแล้วเอาเฉาก๊วยกับนมมารวมกัน
เป็นลูกค้าประจำหรือเปล่าครับผม
เป็นลูกค้าประจำนะครับมากินเรื่อยๆ
อ๋อมากินเรื่อยๆ
ชวนเพื่อนมากินด้วยวันนี้
อ๋อไม่ได้ชวนเพื่อนมากินด้วยเหรอครับอันนี้เราอยากจะรู้ว่ารู้สึกไงครับกับรสชาติหรือความแตกต่างเนี่ยชอบร้านที่ที่ตรงไหน
ชอบที่มีโปรโมชั่นด้วยครับ
อ๋อชอบโปรโมชั่นที่เราที่พี่ติ๋วเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะครับผม
ชอบมากเลยโปรโมชั่น นี่ครับ คือ15 แก้วฟรีหนึ่งแก้วครับ
อืม
ปกติร้านทั่วๆไปเซเว่นก็ยังไม่มีเลยโปรโมชั่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ร้านทั่วไปก็แค่ซื้อแล้วก็กลับ แต่ว่านี่มีโปรโมชั่นด้วยก็เลยแบบ
อ๋อ
อยากให้ได้15แก้วก็เลยได้กินฟรีก็เลยมากินเรื่อยๆด้วยครับ
โอเคคราวนี้เรามาสัมภาษณ์กับ นี้ผู้หญิงคนนี้เลยครับผม
อีกคนนึงเลยค่ะ ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะกับวันนี้กับเฉาก๊วยนมสดคะ
ก็เหมือนทุกวันนะคะก็มากินเป็นประจำทุกวัน
แสดงว่าเป็นลูกค้าประจำ
โอ้ใช
โอ
ค่ะแล้วรสชาติ
่
้
เป็นไงบ้างคะทำไมถึงติดใจอะไรอย่างนี้ทำให้มากินทุกวันนะคะ
ก็กินแล้วก็รู้สึกสดชื่นเหมือนก็ได้สุขภาพด้วยอะค่ะ
อ๋อ
ว่าเป็นนมด้วยเนาะเป็นนมด้วย
นัดชวนกันมากินเลยทีเดียวนะครับผม
ชอบ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณลูกค้าด้วยที่ให้เราสัมภาษณ์นะคะ
ขอบคุณ ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ
พัดวีชวนชิม
พัดวีชวนชิมก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ก็ขอจบรายการเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile.